ไม่หมดเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้รายการของเรารวบรวมลูกดารามาฝากกันด้วย จะบอกว่าน้องๆน่ารักมากๆเลย และถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในช่วงเทศกาลนี้นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะจับลูกๆแต่งตัวในชุดไทย เป็นหนูน้อยนพมาศแล้วก็ออกมายลโฉมให้แฟนๆได้เห็นกัน มาที่คนแรกเลยนี่โอ้ยตัวเล็กมากๆเลย น้องพีเจค่ะ ลูกชายสุดหล่อของพ่อพุธแล้วก็แม่จุ๋ยอุ้ยตัวน้อยมากๆเลย เรามีทั้งรูปภาพแล้วก็มีคลิปมาฝากกันด้วยเนาะ ดูสิดูสิ <laughs> เขาเปิดเสียงสักนิดนึงได้ไหมคะ อ๋อ เสียงไม่ได้ใส่มาเดี๋ยวไปตามดูกันได้ใน IG ของพี่จุ๋ยนะคะ ต่อกันที่น้องกวินค่ะ นี่คือขวัญใจชาวเน็ตนะ ลูกพ่อกรแม่ริต้าค่ะ มาในลุคหล่อละมุนไหว้สวย ยิ้มสวย อุ้ยดูดิ ยิ้มแบบน่าเอ็นดูมากๆเลย ต่อกันที่น้องนาตาชาค่ะ ลูกสาวพ่อฟลุกแม่นาตาลีค่ะ โอ้น่ารักเนาะเวลาแต่งชุดไทยก็ได้อีก feel หนึ่งเพราะว่านานๆทีจะได้เห็นน้องๆเขาแต่งชุดไทยกัน ต่อกันที่น้องทิลาค่ะ ลูกแม่แอร์อุ้ย ขอบีบแก้มน้องหน่อยน่ารักมาก ต่อกันที่น้องเนล่าค่ะ ลูกสาวคุณนัทเทพหัสดินณอยุธยาค่ะ นี่ก็มาแบบ cool ๆเหมือนกันนะ จับ pose ยากนะคุณผู้ชมที่เราจะสามารถแบบให้น้อง pose ได้ตามใจคุณพ่อคุณแม่เนี่ยน้องก็ต้องให้ความร่วมมือส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ต่อกันเลยน้องเนล่าค่ะน้องเนล่าไปแล้ว ขออภัยแพ็คคู่ต่อกันน้องไทก้าแล้วก็น้องดิสนีย์มาเป็นคู่เลย ก็จะเป็นลูกชายของคุณนิวเคลียร์นะคะ แล้วก็ลูกสาวของแม่อุ้มลักขณานั่นเอง น้องเวทมนต์ก็มานะ ครั้งนี้ลูกสาวคุณใบเตยแล้วก็ดีเจแมนค่ะ น้องคงตื่นเต้นนะ เพราะเป็นเราเราก็แบบนานๆทีจะได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้เนาะตอนที่น้องโรฮาค่ะ ลูกชายคุณอ้วนรังสิตแม่มะม่วงนั่นเองที่มาในชุดไทยบรรยากาศคริสต์มาสบอกงี้นะ คือมีความ contrast เล็กๆน้อยๆเอา2เทศกาลมัดรวมกันไปเลยค่ะ ตอนที่น้องณดลลูกแม่กบสุวรรณันท์แล้วก็คุณพ่อบรูคนั่นเองนะคะ ที่เขาบอกว่ามาในชุดเดิมปีที่แล้ว เพราะคุณแม่ลืมวันเทศกาล <laughs> ไม่เป็นไร เราถือว่าชุดสามารถใช้ซ้ำได้นะคุณผู้ชม ยังไม่จบค่ะ ยังมีลูกชายคนเล็กของพ่อป๋อแม่เอ๋ด้วยนะคะสำหรับน้องเผา อุ้ยเขาหล่อนะ แล้วก็โตขึ้นเยอะเลย อีกหนึ่งคนค่ะ น้องตรินลูกชายของคุณพ่อชายชาตโยดม แล้วก็คุณแม่วิกกี้ค่ะ ปิดท้ายกันอีกหนึ่งสักอีกคนนะคุณผู้ชมน้องแพทริกกับน้องริต้าค่ะ ลูกสาวลูกชายของพิธีกรสาวสวยช่อง PPTV พี่นิน่านั่นเอง นี่มาฝากกันเลยเป็นแพ็คคู่นะคะส่วนน้องไอริ นะคะ ลูกสาวของพี่อู๋เนี่ยไม่มีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องถามคุณพ่อเขาหน่อยว่า แล้วทำไมไม่จับน้องไอริแต่งตัวสวยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอแล้วเดี๋ยวถามพี่อู๋ให้ค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย